บ้านคุณปู่อยู่ไหนลูก
อยู่ตรง อยู่ข้างนอกครับ มันอยู่ข้างนอกอ่ะ
อ๋อ ไกลไหม
แต่ไม่ไกลครับ
หรอครับ
แต่ไม่ไกลแต่ไม่ไกล
อาเจไปเองถูกไหม
เจไปเองเจ จิบ สีเทาๆตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
ใหญ่มากตัวเล็กกับตัวใหญ่
เอาเหรอ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ใหญ่มาก
โอ้โห แล้วเจขับรถเองได้หรือยัง
ต้องให้ดีเจขับรถคันเล็กที่เดียว ต้องให้ดีเจขับรถต้องให้ดีเจขับ ต้องให้ดีเจ เอานี้ ขับ
อืม
ต้องให้ดีเจขับเครื่องบินสีเขียว
โอ้โหเครื่องบินสีเขียวแล้ววันแม่บอกรักแม่หรือยัง
รักแม่
รักแม่เท่าไหน เออ เออรักแม่เท่าไหน ทำมือก็ได้อะโอ้โหทำไมมันเล็กขนาดนั้นล่ะลูก รักแม่เท่าไหน
เล็ก
<laughs> โอ้ย
แม่คะทำไมเขาไม่เป็นความคะ
โอ้ยรักแม่แค่นั้นเองเหรอจริงเหรอ อืมเครียดเลยเนี่ย